เนาะ มันน่ะมันน่ะ มันน่ะเฮ้ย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  สุกแม่โอ้ยสุกแม่โอ้ย โอ้ย โอ้ สุกแม่เหรอฮะ ฮะ มันน่ะ โอ้ น้องควายดอนเอ้ย เขากำลังจะงอกนั่นน่ะนะ ฮะ ฮะเขากำลังจะงอกหรือเปล่านะ เห็นเป็นตุ่มๆเนาะ นั่นน่ะตุ่มๆน่ะ เนาะ เนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮะ <laughs> ตามตูดคุณแม่ต้อยต้อยต้อยอุ้ย